แต่ละตัว แม่นารินเก็บไม่ทันแล้ว อร่อยมากไหมลูก นิดหน่อย อร่อยไหมลูก มงคล มีโชค ดู อร่อยมากเลยเหรอลูก โอ้โห อร่อยไม่ไหวเลย แม่นารินเก็บไม่ทันแล้ว โอ้ อร่อย อือหือ อร่อยมากมายเลย โอ้โห มีโชคก็หากินกับเพื่อน คือมันอร่อยมากเลยใช่ไหม มีโชคก็ได้แล้วค่ะ คือมันอร่อยใช่ไหมลูก แม่นารินเก็บไม่ทันแล้วค่ะลูกค่ะ อร่อยมากมายเลยเนาะ ปาล์มสุก แม่นารินเก็บไม่ทันลูกๆแล้วจ้า โอ้โห เคี้ยวหมับหมับหมับแต่ละตัว อร่อยมากเลยเหรอคะลูก อือหือ อร่อยกันไม่ไหวเลย มีโชค อร่อยแรง โอ้โห ปาล์มสุกคืออร่อยใช่ไหมคะลูกคะ แม่นารินเก็บไม่ทันแล้วค่ะ อ้าว อ้าว มีโชค มีโชคอร่อยเหรอ อร่อยกันไม่ไหวเลยจ้ะ